สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันพุธที่ 29 มิถุนายน 2022 กัน โอเคสำหรับยูโรนะครับ ก็อย่างที่บอกเอาไว้คาดการไว้เมื่อวานนี้นะครับว่ามีสิทธิ์สูงที่จะเป็น fail breakout pattern นะครับ เมื่อวันจันทร์พยายามเบรกปรากฏว่าเบรกไม่ได้ก่อนตลาดปิดนะครับ พอเข้าสู่วันอังคารก็คือเมื่อวานนี้ จะเห็นว่าราคานั้น back up กลับขึ้นไป test ขอบบนของ balancing area อีกครั้งหนึ่งจากนั้น reject ชัดเจนมากนะครับ เพราะฉะนั้น character แบบนี้แหละนะครับ กลับขึ้นไป reject ที่นี่ back กลับลงมา กลายเป็น fail breakout pattern นะครับ ซึ่ง fail breakout pattern นะครับ มาสู่วันนี้ fail breakout pattern ใครที่ฟังมานานแล้วก็จะรู้ดีว่า target นั้นอยู่ที่ balance low นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่า market context daily จะเป็น balance weekly เป็น balance แต่ด้วยความเข้าใจที่ว่า ถ้าหากว่าเราเทรดอยู่ใน fail breakout pattern ตราบใดที่ราคายังลงไปไม่ถึง target ก็คือที่ขอบล่างของ balancing area การเทรด long side ถือว่ามีความเสี่ยง เพราะฉะนั้น key area ของวันนี้นะครับ นั่นก็คือด้านบน HVN และ resistance zone นี้นะครับ ซึ่งเป็น pre market resistance 05388 ถึง 05439 ตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้ HVN และโซนนี้มีสิทธิ์สูงที่จะ break initial support เพื่อลงไปสู่ target ของ fail breakout pattern ที่ขอบล่างของ balancing area นะครับ แล้วตอนที่ลงมาที่นี่ first test โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ support zone 04446 ถึง 04542 มีสิทธิ์สูงที่เราจะเห็น responsive buyer กลับเข้ามา active หรือไม่เช่นนั้น seller ที่ short มาจากด้านบน พอราคานั้นลงมาถึงขอบล่าง เขาก็อาจจะ lock profit เพราะฉะนั้นมันก็จะมี reaction ทำให้ราคานั้นหยุดที่นี่ชั่วคราว แล้วถ้าหากว่า seller หมดกำลัง ก็มีสิทธิ์ด้วยที่เราจะเห็น buyer กลับเข้ามา active เพราะต้องไม่ลืม ตอนที่ตลาดนั้น balancing ขอบบน ขอบล่าง คือ good trade location ถ้าเบรกออกจาก balancing ไม่ได้ ที่นี่จะกลายเป็น good trade location ของ buyer ตาม balancing rule นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรสำหรับปอนด์ดอลลาร์เมื่อวานนี้ก็อย่างที่บอกเอาไว้นะครับ ถ้าเบรกแล้ว hold ใต้ initial support มีสิทธิ์สูงมากที่ราคานั้นจะลงไปถึงขอบล่างของ balancing ได้ง่ายๆ เพราะฉะนั้นก็อย่างที่เห็นนะครับ ตอนนี้ลงมาถึงแล้ว ราคาลงมาถึงที่ขอบล่าง buyer กลับเข้ามา active เพราะฉะนั้นตาม balancing rule ถ้าเบรกไม่ได้ใต้ initial support ที่นี่จะกลายเป็น good trade location ของ buyer แต่ถ้าหากว่า seller มีกำลังมากพอแล้วเอาราคานั้นเบรกลงไปใต้ balancing 8 วันนี้ 2 สิ่งจะเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือ daily จาก balance จะกลายเป็น one time framing down แล้วตลาดจะเปลี่ยนจาก balance กลายเป็น imbalance นั่นก็คือจะเป็น downtrend ในระยะสั้น โดย target ที่เป็นรูปธรรม ถ้าหากว่าตลาดสามารถ break down ลงไปใต้ balancing 8 วันนี้ได้ 1 คือที่นี่นะครับ ก็คือกลาง range ของ balancing 3 วันนี้ target ที่ 2 คือขอบล่างของ balancing 3 วันนี้นะครับ ก็คือที่ support zone 19334 ถึง 19564 นะครับ แต่ต้องไม่ลืมตาม balancing rule ถ้าเบรกไม่ได้ ตรงนี้คือ good trade location ของ buyer นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ในขณะที่ทองคำนะครับ เทรดอยู่ใน range แคบๆ ซึ่งก็จำเป็นต้องอดทนนะครับ เป็นเรื่องปกติของ Summer Market มันเป็นแบบนี้นะครับ แต่ถึงแม้ว่าจะ balancing อยู่ในกรอบแคบๆ มาสักประมาณ 3-4 วันนะครับ แต่มันเริ่มที่จะ down move ลงไปเรื่อยๆ นะครับ ซึ่งตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดในวันนี้ลงมาถึงขอบล่าง บริเวณขอบล่างของ balancing area นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นตาม balancing rule เราอาจจะเริ่มเห็น buyer กลับเข้ามา active นะครับ เริ่มต้นได้เลยตั้งแต่ support zone นี้ลงไปจนถึง support ซึ่งเป็นขอบล่างของ balancing area 10 วันนี้ ซึ่งมันน่าจะไม่เบ่งออกไปง่ายๆนะครับ ตามคาดการณ์เนี่ย ราคาน่าจะยังคง balancing อยู่ แล้วถ้าหากว่าเป็นแบบนั้นตาม balancing rule ถ้าไม่ break area นี้ทั้งหมดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ support zone นี้ 1805.20 ถึง 1809.78 จะเป็น good trade location ของ buyer ใน short term นะครับ นี่คือทองคำ Bitcoin นะครับทำอะไรไม่ได้จำเป็นต้องรอ ตอนนี้ balancing มาแล้ว 15 วัน เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังไม่เบรกออกจาก balancing 15 วันนี้ การเทรดก็จะมีความเสี่ยงและก็อึดอัดมากพอสมควร เพราะว่าในแต่ละวัน range มันจะแคบมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นรอก่อนดีกว่าไปเทรดตัวอื่นนะครับ รอให้มันเบรกก่อน ไม่ว่าจะ breakout นะครับ หรือว่าไม่ว่าจะ break down ก็ตาม โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ